ตอนที่ 218 เจ้าคือมดแทนที่ข้า มีการเยาะเย้ยบนใบหน้าของหญิงโจและโรงเรียนลิงยิววัยกลางคน ซามาร่าเป็นตระกูลระดับสูงในเมืองหลวงของอาณาจักรหยก และหัวหน้าฝ่ายลิงยิวได้พบกับผู้นำของซามาร่าโดยบังเอิญขณะทำภารกิจนี้ เป็นเพราะเหตุนี้เครื่องประดับของโจจึงสามารถเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ก่อนหน้านี้เครื่องประดับของโจต้องการก้าวไปอีกขั้นและรวมเป็นหนึ่งเดียวกับโรงเรียนลิงยิวอย่างสมบูรณ์ ตั้งแต่นั้นมาฝ่ายโจและลิงยิวต่างก็ถือหุ้นกันคนละ 50% และเครื่องประดับของโจก็เข้าสู่ตำแหน่งผู้ค้าอัญมณีที่แข็งแกร่งที่สุดในประเทศจีน นี่คืออาณาเขตของตระกูลซามาร่านี่คือดินแดนหยกซึ่งง่ายต่อการจัดการกับบุคคลภายนอกเพียงไม่กี่คน ฮ่าฮ่าน่าเสียดายที่ด็อกเตอร์หวังมีพลังมากและเสียชีวิตเร็ว ผู้หญิงของโจพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ ดีฟซีจิวเวอรี่ต้องการต่อสู้กับเราแต่ก็ยังอยู่ไกล ฝ่ายลิงยิวกล่าวด้วยรอยยิ้ม หือ นี่เหรอ ที่ใจกลางถนนบัมชีหวังเซียนยืนอยู่หน้าแผงลอยข้างๆเขาโมคิงลองถือกระเป๋าใบใหญ่ ภายในกระเป๋ามีหยกทุกชนิด รวมมูลค่าหยกกว่า 500 ล้าน ราคาเพียง10 กว่าล้านเท่านั้น ความเร็วในการทำเงินนั้นน่ากลัวมาก เพื่อป้องกันไม่ให้คนจำนวนมากติดตามแวงเซียนซื้อหินและไม่ได้แก้มันอีกเขาวางแผนที่จะนำแคลไซต์ที่เป็นความลับกลับมา ซึ่งทำให้ไม่สะดุดตาเกินไป เมื่อหวังเซียนอมาที่บูธนี้เขามองไปที่หินที่ใหญ่ที่สุดตรงกลาง ภายใต้การจ้องมองของดวงตาที่เจาะลึกของเขา เขาพบว่าด้านในของหินนั้นแปลกมากจริงๆ ไม่ใช่หยกหรือสิ่งเจือปนแต่เป็นต้นกล้าต้นอ่อนสีเขียว ตรงกลางหินมีของเหลวสีน้ำเงินแปลกๆมาก และหวังเซี่ยนอพบว่าเมื่อเขาใช้ดวงตาที่ทะลุทะลวงเพื่อมองผ่านหินด้านนอก ดวงตาของเขาดูเปรี้ยวและอึดอัดมาก สิ่งนี้สามารถสัมผัสได้เมื่อเจาะพลังงานอันทรงพลังบางอย่างเท่านั้น แต่หินจะมีพลังงานได้มากขนาดนี้ได้อย่างไร นี่อาจเป็นสมบัติมันไม่ง่ายเลยที่ต้นอ่อนจะอยู่รอดในหิน หวังเซี่ยนอแอบพูดในใจมีประกายความร้อนแอวบขึ้นมาในดวงตาของเขา และพูดทันที หัวหน้าฉันซื้อหินการพนันที่ใหญ่ที่สุดนี้ เป้าดี 2.3 ล้าน เจ้านายดีใจมากและพูดอย่างรวดเร็ว ตกลงหวังเซียนไม่ได้พูดอะไรและเอื้อมมือไปรับมันทันที หินก้อนนี้ใหญ่กว่าลูกบาสเกตบอลมาก โดยมีน้ำหนักประมาณ 30 หรือ 40 ตัวแมว กลับไปศึกษามันซะ เขาแอบพูดในใจและใส่มันลงในถุงของเดมอนอซูเรดราก้อน ทุกคนดูเหมือนนะว่าคุณจะได้รับผลลัพธ์ที่ดี ในขณะนี้เสียงของฝ่ายลิงยิววัยกลางคนดังอยู่ข้างๆพวกเขา ฮะ แลนคิงยิวและแลนฉวนเฟงหันศีรษะและเห็นว่าจู่ๆก็มีคนมากกว่า2โหลที่อยู่ข้างหลังพวกเขาล้อมรอบพวกเขา เธออยากทำอะไรล่ะ แลนฉวนเฟงเหลือบมองคนหนุ่มสาว 2-3 คนจากประเทศหยก และถามพวกเขาอย่างเย็นชาเมื่อเห็นใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความไร้ความเมตตา กล้าขโมยจากไซต์ซามาร่าของเราเลยคนพวกนี้กล้าหาญจริงๆ มาราเนียนเหลือบมองผ่านกระเป๋าในมือของเดมอนอซูเรดราก้อนและมีร่องรอยของความร้อนแอวบขึ้นมาในดวงตาของเธอและพูดอย่างสนุกสนาน ขโมย แลนคิงยิวและแลนฉวนเฟงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งใบหน้าของพวกเขาแสดงท่าทีของข้อผิดพลาดและความโกรธตามมาด้วยความโกรธ ขโมยเหรอเราขโมยเมื่อไหร่ตาข้างไหนของคุณเห็นเราขโมย แลนฉวนเฟงคำรามด้วยความโกรธเมื่อไหร่วันนี้ของที่ถูกขโมยไปอยู่ในกระเป๋าของคุณมาราเนียนกล่าวด้วยรอยยิ้มเราสามารถเป็นพยานได้หญิงโจที่อยู่ข้างๆเธอพูดช้าๆด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าการขโมยของบางอย่างเป็นเรื่องไร้ยางอายจริงๆมาพร้อมกับเรามาร่าพูดด้วยสีหน้ายิ้มแย้มปากเหม็นทำไมคุณถึงบอกว่าเราขโมยพวกนี้ซื้อมาเองชัดๆแล้วทำไมคุณถึงเอาพวกเราไป แลนฉวนเฟงกล่าวด้วยใบหน้าที่มืดมนแค่พึ่งพาครอบครัวซามาร่าของเรามาร่าเนียนพูดอย่างเย่อหยิ่งเชื่อใจเถอะนี่คือดินแดนของเรา ซามาร่าเจ้านายที่อยู่ข้างๆเขาสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของวัยกลางคนจึงก้มหน้าลงอย่างรวดเร็วและตะโกนด้วยความเคารพสวัสดีครับท่าน ซามาร่านั่นมาจากครอบครัวซามาร่าเหรอชามาร่าเป็นครอบครัวที่มีอำนาจมากในเมืองหลวงคนเหล่านี้กำลังมองหาความตายจริงๆและกล้าขโมยของจากซามาร่ากวนชิมาวัยกลางคนที่นี่มีฐานะสูงมากในซามาร่าคนนอกเหล่านี้จะยั่วยุพวกเขาได้อย่างไร นี่คืออาณาเขตของซามาร่าไม่มีใครกล้ายั่วยุครอบครัวซามาร่าเลย ผู้คนที่เดินผ่านไปมามองที่นี่อย่างสงสัยและมองไปที่มาราเนียนด้วยความตกตะลึง โจคุณมากเกินไปแล้วพวกเขาไม่มีหลักฐานที่จะกล้าทำอะไรกับเราเหรอ แลนคิงยิวพูดกับผู้หญิงของโจและฝ่ายลิงยิวด้วยใบหน้าที่เย็นชา ด้วยอำนาจของประเทศกองกำลังทหารของอาณาจักรหยกจึงไม่กล้าทำอะไรกับพวกเขา นอกจากนี้ในโลกธุรกิจการลอบสังหารทั้งสองฝ่ายเป็นสิ่งต้องห้าม เมื่อมีคนฝ่าฝืนกฎพวกเขาจะถูกลงโทษตามธรรมชาติ คุณขโมยหยกดังนั้นมันจะถูกยึดตามธรรมชาติและเราจะไม่ทำร้ายคุณแต่ ฝ่ายลิงยิววัยกลางคนมองไปที่แวงเซียนด้วยใบหน้าที่เย็นชาในฐานะสมาชิกของแม่น้ำและทะเลสาบแพทย์อัจฉริยะแวงงาช้างย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีผู้เสียชีวิต 55 หมอหวังผู้ยิ่งใหญ่การเดิมพันบนหินนั้นทรงพลังมากฉันชื่นชมมันมากแต่ฉันลืมบอกคุณว่านี่คือเว็บไซต์ของเรา ผู้หญิงของโจมองดูหวังเซียนอด้วยรอยยิ้มกว้างและพูดเสียงดัง ซามาร่าใบหน้าของแวงเซียนมีสีหน้าเย็นชาเขาไม่ได้คาดหวังว่าตระกูลโจและฝ่ายลิงยิวจะรวมกองกำลังท้องถิ่นเพื่อโจมตีพวกเขาโดยตรง แล้วยังไร้ศีลธรรมอยู่เลยคุณมันก็แค่โจรเมื่อแลนคิงยิวได้ยินพวกเขาเธอก็ดุพวกเขาด้วยสายตาที่เย็นชา ฮิฮิสาวน้อยในเว็บไซต์ของเราคุณควรใส่ใจกับคำพูดของคุณไม่เช่นนั้นก็ไม่เป็นไรที่จะให้ความรู้แก่คุณ มาร่าพูดอย่างเย็นชาต่อแลนคิงยิว เยี่ยมมากแม้จะร่วมมือกับครอบครัวซามาร่าที่ใส่ร้ายเราโดยตรงก็ตาม แวงเซียนมองมาราเนียนด้วยการเยาะเย้ยและพูดอย่างเย็นชา ครอบครัวซามาร่าของคุณจะต่อสู้กับพวกเราแน่นอนเหรอ ฉันขอเตือนคุณได้ว่าคุณต้องคิดถึงเรื่องนี้ 5555 มาราเนียนหัวเราะเสียงดัง เจ้าหนูเราไม่จำเป็นต้องคิดเรื่องนี้แล้ว จะต่อต้านเจ้าได้อย่างไร คุณเป็นอะไรในภาษาจีนของคุณในดินแดนของเราในซามาร่ามันคือมังกรที่คุณนอนทับฉันเสือที่คุณนอนบนท้องของคุณและคุณคือมดในดินแดนของฉัน จริงหรือ ใบหน้าของหวังเซียนมีสีเย็นชา ฉันไม่ชอบนอนราบ หวังเซียนหันไปมองโจจิวเวอรี่และฝ่ายลิงยิวด้วยใบหน้าที่เย็นชา เมื่อเจ้าเลือกวิธีนี้เจ้าก็ไม่ควรหยาบคาย ตอนที่ 219 หมอหวังโปรดให้คำแนะนำของคุณ 55 ไปมาโดยไม่หยาบคายเหรอ ถ้าอย่างนั้นข้าจะรอว่าเจ้าจะนำของขวัญชนิดใดมาให้พวกเรา มาร่ามองไปที่แวงเซียนในวัยเยาว์และหัวเราะอย่างหยิ่งผยอง เป็นเวลาเกือบ100 ปีแล้วนับตั้งแต่การก่อตั้งซามาร่าในประเทศ7คนนอกจะทำลายรากฐาน100 ปีได้อย่างไร ที่นี่ซามาร่าของพวกเขาไม่กลัวใครเลยจริงๆ มันหยิ่งจริงๆหยิ่งในที่ของคนอื่นมันแค่มองหาความตาย ฝ่ายลิงยิววัยกลางคนหรี่ตาลงเล็กน้อยและมองไปที่แวงเซียนอย่างเยาะเย้ย นี่ไม่ใช่เจียงเฉิงของคุณ ฮีฮี5 นาที แวงเซียนหยิบโทรศัพท์แล้วพูดอย่างใจเย็น ให้เวลาคุณ5 นาทีภายใน5 นาทีฉันจะแจ้งผลให้คุณทราบ มาราเนียนรู้สึกขบขันเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ เขามองไปที่แวงเซียนอย่างเมินเฉยและพูดอย่างเยาะเย้ย เสี่ยวเซียนอเรา แลนคิงยิวเดินไปที่ด้านข้างของแวงเซียนและมองดูเขาอย่างกังวล ไม่เป็นไรรอ5 นาที แวงเซียนยิ้มและพูดกับแลนคิงยิว พวกมันแข็งแกร่งเกินไปขอข้าดูหน่อยว่าจะหาทางได้ไหม แลนฉวนเฟงไม่แน่ใจเล็กน้อยว่าแวงเซียนจะสามารถหาวิธีบรรเทาทุกข์เขาได้จริงๆภายใน5 นาทีบางคนหยิบโทรศัพท์มือถือของเขาออกมาอย่างใจจดใจจ่อและโทรออกทีละคน มาร่าเนียนคุณกำลังทำอะไรอยู่ ในขณะนี้มีเสียงของชายชราคนหนึ่งดังขึ้น มาร่าเนียนผงะอยู่ครู่หนึ่งตามมาด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าทันที แล้วมองดูชายชรา เจ้าแห่งการพนันเรื่องเล็กๆน้อยๆมีคนขโมยของของเราไปเราก็มาจับเด็กคนหนึ่งจริงๆแล้วขอให้เราซามาร่ารอ5 นาทีหือ โอ้ชายชรายิ้มและพยักหน้า มีใครในเว็บไซต์ของคุณกล้ายั่วยุคุณไหม มีคนไม่กี่คนที่ไม่รู้ความสูงของโลกเสมอ มาราเนียนพูดด้วยรอยยิ้มเห็นได้ชัดว่ากลัวชายชราตรงหน้าเขามาก ราชาแห่งการพนันก็คือราชาแห่งการพนัน ราชาแห่งการพนันเขาอาศัยอยู่อย่างสันโดษเมื่อ5 ปีที่แล้ว และเขาไม่คาดคิดว่าจะปรากฏตัวในประเทศหยก ฉันได้ยินมาว่าราชาแห่งการพนันติดการพนันมาตลอดชีวิต และเมืองแห่งการพนันทั้งหมดก็อยู่ยงคงกระพัน หลังจากทักษะการพนันแทบจะอยู่ยงคงกระพัน เขาก็ตกหลุมรักการพนัน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าราชาแห่งการพนันจะอยู่ที่นี่ บางคนที่อยู่ข้างหลังผู้หญิงของโจมองดูชายชราตรงหน้าด้วยใบหน้าของพวกเขา สวัสดีราชานักพนันอาวุโสส่งโจหงไปที่เซี่ยหลิงเยโว่ กลุ่มลิงยิววัยกลางคนทักทายชายชราที่อยู่ตรงหน้าด้วยความเคารพ เอาละคุณกำลังยุ่งอยู่กับคุณฉันจะร่วมสนุกด้วย555 ชายชรายิ้มโบกมือแล้วมองไปที่หวังเซียนและผู้คนอีกหลายคน ทันใดนั้นชายชราก็หยุดชั่วคราวจ้องมองที่หวังเซียนอและหรี่ตาลงเล็กน้อย คุ้นเคยบ้างเกาเหวินถูกคุณค่าส่วนตระกูลเจียงและเด็กชายตระกูลจู้ คุณก็ทำได้ ฮะ หวังเซียนผงะไปครู่หนึ่งเมื่อมองไปที่ชายชรา ชายชรามองไปที่หวังเซียนอด้วยใบหน้าบูดบึ้งเล็กน้อย เกาเหวินถือเป็นลูกศิษย์ครึ่งหนึ่งของฉัน ตอนนี้เขากำลังทำสิ่งต่างๆให้กับตระกูลเจียงและมีเด็กผู้ชาย2-3คนจากตระกูลเจียงและตระกูลจู้ คุณไปที่คาสิโนเพื่อนำความตาย อะไร ผู้คนรอบข้างต่างผงะเล็กน้อยและมองดูแวงเซียนด้วยใบหน้าที่ประหลาดใจ อีฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะยั่วยุเมืองการพนัน คุณไม่รู้ว่าจะอยู่หรือตาย ผู้หญิงของโจและฝ่ายลิงยิวโจฮงจ้องมองที่แวงเซียนด้วยความยินดีเล็กน้อย ราชาแห่งการพนันฉันไม่ได้คาดหวังว่าเด็กคนนี้จะทำให้เมืองการพนันขุ่นเคือง นั่นมันฆ่าเขาจริงๆ มาราเนียเหลือบมองที่แวงเซียนแล้วพูดด้วยการเยาะเย้ย ฉันไม่รู้จริงว่าท้องฟ้าอยู่สูงแค่ไหนเขาไม่กล้าก่อปัญหาในบริเวณลามาท่าของคุณเหรอ ชายชรากล่าวอย่างใจเย็น เรื่องเก่าๆหากคุณต้องการให้สุนัขของคุณมีอายุยืนยาว จงพูดอย่างระมัดระวัง ในเวลานี้มังกรปีศาจที่ยืนอยู่ข้างๆได้ยินว่าชายชรากล้าเรียกราชามังกรให้เป็นผู้นำเมืองแห่งการพนัน โดยจ้องมองเขาอย่างเย็นชา ฮะ ใบหน้าของชายชราเปลี่ยนไปเล็กน้อย ออร่าของเขาเปลี่ยนไปอย่างช้าๆดวงตาของเขาจับจ้องไปที่ปีศาจอซูเรดรากอน โมชิงหลงจ้องมองชายชราและเปลวไฟสีดำก็ฉายแวววาวในดวงตาของเขา ซึ่งน่าทึ่งมาก บูมบูมบูม บูมบูมบูม ทันใดนั้นก็มีเสียงคำรามมาจากท้องฟ้า ทุกคนตกตะลึงและรีบเคลื่อนตัวออกจากร่างของปีศาจชิงหลงทันที โดยมองไปทางท้องฟ้า เฮลิคอปเตอร์เรือรบ เฮลิคอปเตอร์หลายร้อยลำลอยอยู่บนท้องฟ้า และเสียงก็ดังก้องไปทั่วถนนที่มีการพนันด้วยหิน ว้าว เฮลิคอปเตอร์หลายร้อยลำอยู่ห่างจากพื้นดินมากกว่า 20 เมตร และทุกคนก็หรี่ตาลง ในขณะนี้ทหารชั้นยอดที่ติดอาวุธครบมือบนเฮลิคอปเตอร์ก็เลื่อนลงมาอย่างรวดเร็ว ในตำแหน่งตรงกลางชายชราคนหนึ่งเลื่อนลงจากเฮลิคอปเตอร์ และมองลงมาอย่างเย็นชา เมื่อเขาเห็นตำแหน่งของแวงเซียนดวงตาของเขาก็หรี่ลงเล็กน้อย ป้าป้า ทหารติดอาวุธหนักทีละคนล้มลงบนพื้น ถืออาวุธอยู่ในมือรอคำสั่งด้วยสายตาเย็นชา ชายชราล้มลงกับพื้นและเดินตรงไปยังตำแหน่งของแวงเซียน ทุกคนรอบตัวตกตะลึงกับฉากนี้ตกใจกับฉากนี้ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมจู่ๆก็มีเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธหลายร้อยลำบินเข้ามา และทหารหลายร้อยนายก็ลงมาเต็มแขน นายพลโกเว หัวหน้ากอดันเว่ย เมื่อฝูงชนเห็นชายชราที่กำลังเดินตามรอยเสือ ดวงตาของเขาก็เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยและตะโกนเสียงดัง หัวหน้าของโกดันเว่ยนายพลของโกดันเว่ยผู้ก่อตั้งตระกูลโกดันเว่ย หนึ่งในบุคคลสำคัญในอาณาจักรหยก นี่คือตำนานตั้งแต่ระดับรากหญ้าไปจนถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรหยกทั้งหมด หัวหน้ากอดันเว่ย มาราเนียนตกใจและมองดูชายชราด้วยความตกตะลึง ผู้ที่รู้เรื่องราวภายในจะเข้าใจถึงพลังของบุคคลในตำนานนี้ หนึ่งคนหนึ่งตัวลิ่นนำกลุ่มพี่น้องและสร้างครอบครัวโกตานเว่ยขนาดใหญ่ ในเวลา 30 ปีผู้นำของโกดันเว่ยและลิ่นของเขาเจาะทะลุดินแดนหยกไปครึ่งหนึ่ง ในมือของเขามีพลังโดยกำเนิดไม่เกิน 5 อย่างที่สามารถเทียบเคียงได้ในประเทศหยก เมื่อไม่นานมานี้ผู้นำของเกดานเว่ยมีปัญหากับการฝึกฝนของเขา และชายผู้แข็งแกร่งของอาณาจักรหยกทั้งหมดก็มาเยี่ยมเยียน ทำไมจู่ๆหัวหน้าเกดันเว่ยถึงมาที่นี่ และดูเหมือนว่าเขาไม่มีอะไรผิดปกติ มาเรเนียนแอบพูดในใจอย่างสงสัย เมื่อมาราเนียนรู้สึกสงสัยและครอบครัวโจและฝ่ายลิงยิวรู้สึกประหลาดใจกับผู้เล่นตัวจริงจำนวนมากนี้ ผู้นำของโกดันเว่ยก็เดินตรงไปหาพวกเขา พวกเขาทั้งหมดจ้องมองด้วยความตกใจ หัวหน้าเก้ดานเว่ยเดินไปที่ด้านข้างของแวงเซียนและโค้งคำนับด้วยความเคารพ คุณหวังโปรดให้คำแนะนำของคุณ อะไร มาราเนียนดูฉากนี้อย่างไม่น่าเชื่อ ทุกคนรอบๆมองดูมันด้วยใบหน้าที่น่าทึ่ง ผู้นำอาณาจักรหยกของพวกเขาเกิดตันเว่ย โค้งคำนับเด็กชายด้วยความเคารพจริงๆ นี่หรือคือผู้นำในตำนาน มาที่นี่เร็วมาก แวงเซียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับความเร็วของหัวหน้าเก้ดานเว่ยและพูดด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา คุณกล้าละเลยกิจการของหมอหวังได้ยังไง ฉันไม่รู้ว่าผู้ชายคนไหนที่ไม่รู้จักความเป็นความตายมายั่วยุคุณให้รู้จักกับหมอหวัง หัวหน้าโกเวกล่าวด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา อย่างไรก็ตามมาราเนียนที่ยืนอยู่ข้างๆเห็นรอยยิ้มของผู้นำโกดันเว่ยแต่ร่างกายของเธอยังคงสั่นสะท้าน จบ